สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง P Survival นะครับผมวันนี้ครับเราก็มาเจอกันในป่าไผ่นะครับผมวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาหาหน่อไม้กันนะครับ นี่เลย วันนี้ก็มาหานี่ไผ่หนามเต็มไปหมดเลยนะครับ เราเดินเข้ามากันนะครับผมตอนนี้ก็เห็นเหมือนจะมีหน่อไม้ตรงนั้นนะประมาณสองสามหน่อนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปแทงนะครับผม อุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็จะมีนี่ครับเป็นมีดด้ามยาวนะมีดมีดขอนะครับ นี่ด้ามยาวนะครับ เอาไว้แบบบางอันที่เราแทงเราออกมาไม่ได้ก็ใช้มีดเกี่ยวออกมานะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งอาวุธสำคัญเลย นี่ก็จะเป็นที่แทงสำหรับแทงหน่อไม้โดยเฉพาะนะครับ นี่อันนี้หนักมากนะหนักสุดๆไปเลยนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเริ่มไปหาหน่อไม้เลยดีกว่านะได้อยู่แค่นี้นะครับ แต่มดเยอะนะครับ หนามก็เยอะด้วย เราเริ่มแทงหน่อไม้เลยดีกว่า หมวกติดด้วยนะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มแทงนะครับ เราจะแทง ข้างล่างสุดเลยนะ เพื่อจะได้ มันเยอะๆหน่อย แทงแล้วก็งัดนะครับ หนามเต็มไปหมดเลยนะ โอ้โหแทงพลาด อันนี้แทงพลาดแล้วหนึ่งอ่ะหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแล้วก็แทงเสร็จแล้วหนึ่งอันนะครับ แล้วก็จะใช้มีดออกมานะ มีดเกี่ยวออกมา นี้มดเยอะนะครับ อันนี้มดเยอะมากๆ นี่นะครับ ได้มาแล้วครับหนึ่งหน่อ อันนี้มดเต็มเลย เดี๋ยววางไว้ก่อน เดี๋ยวจะแทงใหม่นะครับ มันมีข้างในอีกอันหนึ่งนะครับ อาจจะต้องมุดไปอีกทางหนึ่งนะ เดี๋ยวเอาเท่าที่เราได้ก่อน โอ้โห สถานมืออ่ะอันเนี้ย
มันแข็งยังวะอันนี้
เออ
มันจะกินได้เหรอแข็งขนาดนี้ เฮ้ยหมดเต็มเลย
อันนี้ไม่รู้นะครับว่าเขาเรียกว่ามาไอไผ่อะไร เขาเรียกไผ่และไผ่หนามมาวะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักว่ะ โอ้ย ได้แล้วครับอีกอันหนึ่ง บางอันมันก็จะมีมดเอ่อมีมดเกาะนะครับ แต่ตอนเราแทงเนี่ยมันจะสะเทือนนะครับ มดก็จะร่วงไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละ โอ้โหหนามทั้งนั้นเลยว่ะ นี่นะครับหน่อที่สองครับผม แล้วก็จะหากันเรื่อยๆนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็เจอประมาณ สี่ถึงห้า หน่อนะครับ บางอันตรงนี้ก็จะยาวมากๆนะครับก็บางอันที่ยาวก็จะต้องใช้มีดนะครับ นี่เลย เกี่ยวนะครับ อันนี้ประมาณเกี่ยวโหเข้าลำบากกว่านี้ก็ ทั้งมดทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับในนี้ เราต้องดูนะครับว่าเกี่ยวประมาณไหนนะ ผมน่าจะประมาณนี้นะครับอันที่ยาวก็เราจะไม่เอาถึงโคนนะครับ ต้องใช้แรงนะครับวันนี้ ได้แล้วครับหนึ่งหน่อ นี่นะครับหน่อที่ที่ยาวนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะตรงนี้มันจะเป็นรูๆนะครับ ก็บางอันก็อันนี้อย่างอันนี้ต้องใช้แหลมแทงนะครับต้องใช้ที่แทงนะครับผม นี่ครับ อุปกรณ์ในการแทงเราหนักมากๆนะครับ ขอนั่งแล้วกัน มันเมื่อย นี่ครับแล้วก็อันนี้แทงแทงโคนได้นะครับ อันนี้หักง่ายมาก โคตรง่าย แล้วก็มันมีข้างในอีกอันนึงยาวๆตรงนู้นแล้วก็มีอันเล็กนะครับเดี๋ยวต้องแทงเที่ยวเดียวเลย นะครับ อุ้ย
โคนมัน
เออนี่โคนมันว่ะแทงพลาดแล้วกู
มันจะเล็กไปนะฮะนะ
ฮะ
มีหน่อยเดียว
เออ
อือหือ
เอาทานมืออ่ะ เออทานอะไรก็ได้เนี่ย
เรียบร้อยเหลือหน่อยเดียว
เออ มันแทงยากนะเลย ไม่เป็นไร เอาเท่าที่ได้แล้วกัน รอมันโตนั่นแหละเดี๋ยวก็ยาวแล้วก็ใช้ไม่ได้แล้ว ต้องแทงให้พังเลยวะ โอ้โหทีนี้
อ่ะแล้วเข้าข้างในอีก
เข้าข้างใน อะไรมีมีดอยู่ อ่าอันที่สองได้แล้วก็มีข้างในอีกอันหนึ่ง นู้นเลย
โอ้โหอยู่ตะกลางเดียว
เออไม่เป็นไร นะถ้ามันมีช่องให้เราเข้าไปได้ก็จะแทงได้ โอ้โหหนาม อืมอ้าวแทงง่ายมากครับอันนี้ ครั้งเดียวคือขาดเลยนะครับ นี่นะครับ ครับผม อันนี้ก็ได้มาประมาณสี่หน่อนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเดินให้รอบๆต้นนะครับ เพราะว่ามันขึ้นรอบต้น เอ้า มีอีกหน่อหนึ่งนี้อีกเหรอ อ้าวโผล่มาให้กว่า
รอนิดเดียวเอง
เฮ้ย อันนี้ทางโคนน่าจะได้เยอะเนี่ย เห็นปะ เห็นโคนไหม เห็นไหม กล้องเห็นปะ โอ้โห
กล้องเห็นแต่ไม่รู้ชัดเปล่า
นี่ตรงนี้ อันนี้ทางถึงโคนได้เลยเนี่ย อือหือ
ทำไมไม่ขาดวะ
เฮ้ย
มันทะลุด้วยเหรอ
ไม่มันเข้าโคนนู้นมั้งเนี่ย
อืม
เออว่ะ เข้าโคนว่ะ อุ้ย หาเหลี่ยมแทงว่ะ หักแล้วมั้งเนี่ย โอ้เนี่ยได้ละ นี่นี่ก็แทงจากในโคนเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะได้เยอะนะครับอันนี้ นี่เลยนะครับ อันนี้แทงจากโคนสุดเลย นี่ขนาดเห็นว่าหน่อใหญ่นะครับ พอแทงออกมาก็ได้แค่นี้นะ เล็กมาก อ่า อันนี้ก็อันยาวนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเดินดูรอบๆข้างๆต่อนะครับผม อันนี้ก็เจอเป็นอีกหน่อหนึ่งนะครับ มดกัดตะกร้องอีก อืม แทงประมาณนี้แล้วกันอันนี้ แบบดูก่อน แทงแล้วก็งัดนะครับ แทงยากว่ะ อ่ะได้แล้วครับอันนี้ ก็ใช้มีดเกี่ยวออกมาได้ อ้าวยังไม่ได้ก็ ติดตรงไหนวะ
ฝั่งนู้น
ก็ขาดแล้วนะอ๋อยังมีเศษเสี้ยวอยู่
แค่เปลือกอันเดียวมันก็เหนียวชิบหายแล้ว
เออ
ลมมาแล้ว
ลมมาแล้วฝนก็มาเนี่ย
ดูดิข้างหลังอะ
ใช่เหรอ
นู่นน่ะ
มามืดครึ้มเลยวะ เออขาดทักทีหา อืม
เฮ้ยอันนี้ได้เยอะ
เกือบโดนหน้าแล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยไกลอยู่
นี่นะครับอีกอันหนึ่ง ตอนนี้เหมือนฝนจะมานะดูดิ ฟ้าครึ้มมาเลยครับ ต้องค่อนข้างที่จะรีบนะครับ เดี๋ยวจะแทงรีบแทงนะครับผม ข้างนี้จะมีหรือเปล่า มันมีอยู่นะเห็นแล้วนั้นเราแทงโอเคครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มาอีกกอหนึ่งนะอันนี้มีประมาณสี่ห้าอันนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะมันมีหน่อยาวนู้นอีกอันหนึ่งไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับตอนนี้คือมุมมันมืดนะครับแล้วก็มีใกล้ๆเราเนี่ยประมาณสามสี่หน่อนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะมีหน่อใหญ่หลายอันนะครับผม แต่ผมจะเอาหน่อยาวนั้นก่อนใหญ่มากอันนั้น ไม่รู้ว่ามุมกล้องจะเห็นหรือเปล่านะ โอ้ย ใส่หมวกมาเหมือนแล้วใส่หมวกมาให้ลำบาก ประมาณนี้แล้วกันอันเนี้ยอันนี้มันยาวมากแล้วว่ะ
มือบังกล้อง
อุ้ยงามดูดิ
หนามปัก
นี่นะเห็นแล้วอาม
เฮ้ยชัดเลยฝั่งนี้
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะดึงออกมานะครับ อุ้ย โอ้โหบาดมือกูอีกหนาม เมื่อกี้มันจะมันขาดแล้วนะ
ขาข้างหนึ่งมั้ง
ขาดข้างนึง
อือหือ
โอ้โห ต้องใช้ปลามีดไป
ไอ้แก่จัด
เข้าบ้างปะเนี่ย
เข้าแค่เปลือก
จริงปะเนี่ย
มันเป็นแค่เปลือกนะเมื่อกี้ที่โดน อ่ะแต่เลือดเลย
ใช่เหรอ
เออทิ่มเตียนน้ำ
โอ้โหอันนี้เอายากว่ะ เอาต้องประมาณนี้นะ เฮ้ยได้ปะ
น่าจะเสียงเหมือนเข้า เออฝั่งเนี้ยเข้าเลยเนี่ย
ฝั่งนี้ล่ะดูก่อน มันมีไม้อยู่ฝั่งนู้นเปล่าวะมันกูดึงไม้ไงไม่รู้อะ
ไม่มีเด็ หน่อไม้ล้วนเลย
โอ้โห
แค่มันอาจจะแก่หน่อย
เอายากจังวะเนี่ยลองขยับทาง ยากกว่านั้นนะเดี๋ยวลองเอานี่แทงดิ มดเต็มไปหมดเลยวะมดแดงมดอะไรเงี้ย
หนามเต็มไปหมดเลย
ตรงกูเนี่ยมดทั้งนั้นเลยมดแดงเงี้ย โอ้โห เต็มตัวเลยวะ ตรงนี้ใช่ไหม ไม้บังเหรอ โอเคล็อกเป้าหมายแล้ว เนี่ยก็ใช้แรงละ เฮ้ยของง่ายอยู่นะอันเนี้ย
แทงอีกทีหนึ่งแรง
อือหือ มดทั้งนั้นเลยว่ะ อืม มันเอาไปมันใช้ได้หรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องแล้วเนี่ย
เฮ้ย แล้วหล่นฝั่งนู้นเอายากนะ
ไป ค่อยๆค่อยๆเฮ้ย
เกือบไปแล้ว
เกือบ เกือบไปแล้ว มดเข้าไปกัดในเสื้อผ้ากู
เฮ้ยมันกินได้จากข้างล่างเลยนะ
ฮะ
ข้างล่างมันนี่
เออว่ะจริงๆมันน่าจะได้ตั้งแต่ตรงลงมาอีกอะไม่เป็นไร
ถึงน้ำตาลน้ำตาลข้างล่าง
ใช่ถ้าลงในช่องนี้ก็ได้เอาได้เอาผ่านช่องนี้ มันจะเป็นกอไผ่แล้วมั้งเนี่ยกูไปเอามันมา
อืม มันปล่อยสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันจะแข็งปากแล้ว
นี่นะครับอันนี้ ได้มาละ เพื่อจะเอาได้ยากมาก แล้วก็มีหน่อข้างล่างอีกตรงนี้มีข้างใน
นู่นอยู่นู่นอันหนึ่งปั๊บเห็นป่ะ
ไหน
หลังมันอีกอ่ะ
มีหลังอันนู้นอีกเหรอ
เออหลังอันใหญ่
อย่าไปมุดทางนู้นเอา เข้าไปทางนี้ไม่ได้หรอกมันมีอันตรง
อันไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก
อันมีข้างข้างในเหรอ
เห็นไหม
นี่มีอันนี้อันนึงเนี่ยเดี๋ยวต้องแทงนี้ก่อน มันอยู่ในป่างั้นเลยวะ
ว่าข้างหลังนู้นต้องมีอีกเหรออ้อมไปฝั่งนู้นอ่ะ
มันมันมีอีกอ้อมไปได้ตรงนู้นน่ะ นี่ตรงเนี้ยอันนี้แทงได้แล้วนะ ล็อกเป้าหมายแล้วอุ้ยอุ้ย หนามแทง
เดี๋ยวก็นั่งทับหนาม
หนามแทงตูดกูนั่น ช่วยกูด้วย โอ้ย เหมือนแบบ ใส่รองเท้าบูทก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอ้โห แทงหินอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เสียงไม่น่ากินได้เลย
เออ เออ อุ้ย มันงัดแต่พื้นที่มันจำกัดมันงัดไม่ได้ด้วยเนี่ย
ติดเนี่ย
เอาไงดีวะอันนี้ลำบากแน่ๆเลยเนี่ย
เอาเคียวเข้าไปดึง
โอ้โหโอ้โหอะไรยังยังแข็งปักมึงจะเอามีดเข้าไปดึงอีก
ไม่ได้ เฮ้ยรับทั้งโครม
ว่านะมุมนี้ดีกว่ามุมแบบเฉียงลงไปน่ะมันน่าจะดีกว่า
อืมติดบ้องเลย
โอ้โห หนามมดหนามเต็มไปหมด ทำไมต้องเอาตัวเองมาลำบากอย่างนี้ด้วยวะ
บอกแล้วอยู่บ้านสบาย
กูแทงโดนป่าวะเนี่ย
โดนโคลนว่าเสียงตึกตึก
เออกูคิดงั้นแหละ ไม้มันอันนี้มาขวางอยู่ไงงั้นเดี๋ยวลองงัดไม้เนี่ยออกก่อน
มันไม่ออกหรอกมันยาวไปนู่นเลย
อะไรเนี่ยมุมนี้ได้อยู่นะนะ เออได้แล้วเนี่ยแต่มันจะได้น้อยไง
ได้แต่หัวมัน
อุ้ย
<laughs> เฮ้ยเละหมดแล้ว
เออ ขาดแล้วเว้ย แต่ไม่รู้จะได้เยอะได้น้อยอีกเรื่องหนึ่ง แต่นู้นน่าจะมุดได้นะอันนู้นอ่ะอันนู้นยาวดีเนาะ
อืมทางนู้นยาวตรงนี้อีก
สวยสวยด้วยอันนู้นอ่ะ เดี๋ยวอันนี้ก่อนแทงแทงอันนี้ด้วยอันนี้อันนี้อันใหญ่เลยนะ อันเนี้ย
ใหญ่แค่โคนป่าวะ
ไม่แค่บนก็ใหญ่ดิ แทงได้จะออกมาได้หรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะเนี่ย
โอ้โห
แทงเละเนี่ยตอนนี้
ดีไม่ค่อยมียุง มีแต่มด เรียบร้อย
อยู่แล้วจะออกมาได้หรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องนึง
เฮ้ยต้องออกได้เลย
เราแทงได้ก็ต้องออกได้ใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วค่อยเอาออกมาเฮียโคตรใหญ่ดีว่ะเนี้ย
เฮ้ยอันใหญ่ดีเว้ย
อันไหนวะ
ต้องมือไปจับเองแล้ว
อีกอันนึงอยู่ไหนวะที่กูแทงออกพี่ไหม
อยู่ตรงปลายมีดมึงค่ะ
โอ้โห
อันนิดเดียวมา
มันกระจึงเดียวเองแทงออกมา มันใหญ่น้อยมองจากนั่นหรอ แทงเราแทงเอาเท่าที่ได้พอแล้วกัน อะไรเต็มไปหมดเลยวะตรงนี้ ต้องเอื้อมมือเข้าไปเอาดีกว่ามันเอื้อมได้
ลมแรงจัง
ใช่ แต่ลมไม่เข้าในกอไผ่นะ
ต้องลมแรงจัดถึงจะทะลุเข้ามาได้
นี่ครับ อันนี้อันใหญ่เลย วางไว้ก่อน
หักตีนนะ <laughs> อีกอันหนึ่งล่ะ
อีกอันนึง นี่ที่แรกก็เห็นใหญ่นะแทงออกมาแม่งเหลือนิดเดียวเอง
เฮ้ยตรงนี้มีสองหน่อคู่เลย
ไหนวะ
เนี่ยข้างหน้ามึงเนี่ย
เออได้เห็นเรือเนี่ยอ๋อนั่นมันอันยอดไอ้อาม
อ้าว มัน อันยอดกูมองเห็นยอด
มันยอดมันยอดอันนู้นอ่ะ โอ้โหดูเหงื่อเนี่ยเนี่ย เหงื่อไหลลงตาเนี่ย
นี่กูอยู่เฉยๆกูก็ออกกันนะ
เออมันร้อน ถ้าไม่มีน้ำมานี่ตายเลยเนี่ยเราก็ไม่มีเหมือนกัน
นั่นดีมีลมพัดนะ อ้าวไอ้สัสพูดเหมือนจะมี
เออ โอ้โห
ให้กูลืมคิดเลยจะเอาน้ำเข้ามา อยู่ในปากเมื่อเอาน้ำเข้ามาชิบหาย เป็นลมที่โดนลงคอ
เอออยู่ข้างแม่น้ำไงจมน้ำทีนี้จมน้ำไปเลย
อืม เฮ้ยขยันทิ่มจัง
อุ้ย โอ้โหที่อันนี้เอาง่ายนะเนี่ย
ได้เลยเว้ย อืม
มันมันดูมันใหญ่เอาออกมาดูน้อยเดียวเอง
เอ๊ะแต่มันอร่อยดีนะหน่อไม้
เนี่ยอันนี้ก็สวยเนี่ย มันจะมีอันเล็กอีกอันหนึ่งอะตรงนั้นอะ น่าจะปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็มาอีกด้านหนึ่งนะครับเมื่อกี้เราไปแทงกันทางนู้นนะครับนี่มาอีกด้านหนึ่งหมีนะครับอันนี้ก็มีหลากหลายนะครับ ไปอ่ะอุ้ยโอ้โห หนามแทงหลังนะครับระวังด้วยนะครับ โอ้โหลงหนามหรือเปล่าวะเนี่ย มันเอาลำบากทุกอันเลยวะ
เฮ้ยฝั่งนี้ง่ายอยู่
โอ้โห
มดบานเลย
ใช่หมดอะไรวะ
มดแดง
เออ จะขาดแล้วเนี่ย อีกอึดใจเดียว อุ้ยโอ้โห ไปทางไหนมันมีสนามเลยวะ มดแม่งเข้าไปตามเสื้อผ้าหมดเลยเว้ย จะใส่เสื้อแขนสั้นก็ไม่ได้อีกลุยหนาม มันขาดหรือยังวะ
ยัง
ขอด้านดูก่อนเลยสมันขาดแล้ว
เอาเกี่ยวมาเลยก็ได้นะเกี่ยวข้างล่างมา
ไม่ได้ดิ ไหน
ดึงมันขาดไปเลย
เดี๋ยวห้าก่อนดูก่อนเลยมันประมาณไหนละ
เหลือไม่เยอะหรอกมั้ง โอ้ยมดบาน
โอ้ยเต็มหลังเต็มตัวเต็มคอหมดเลยครับ โอ้ยแทงมันเหมือนเดิมเลย
ดึงยากว่ะ
แทงเหมือนเดิมดีกว่า แต่มันมีหนามมาตรงเนี้ยมันตอนจับมันจะลำบากนะ เออเนี่ย ไอ้ที่ไม่ติดข้างในว่ะ โอ้โห เหมือนกูขุดรากมันมา เนี่ยดูดิ
มันถึงเปลือกก่อนเลยเหรอ
เนี่ยมีรากติดมาด้วย ไม่มีมีดเล็กเข้ามาอีกลืมหยิบขึ้นมาจากเรือ ร้อนมากๆเลย ตรงนี้อีกหน่อหนึ่งเดี๋ยวแวกก่อน อันนี้มันเข้ายังไงวะ อันนี้
มันมีโคนอยู่ฝั่งนู้นนะ
คนอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
อืมมีตรงปลายเคียวอ่ะ อ้าวใช่โคนปะวะ
ใช่ใช่ใช่ แทงเอาแทงประมาณ
มันจะได้หน่อยเดียวได้ตรงข้อมันนะ
ไม่แทงประมาณนี้ว่ะต้องดูว่ามันแข็งหรือเปล่า ไม่แข็งแทงได้ โอ้ยไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งกว่าจะเอาอันนี้ได้เลยเนี่ย
หักได้เลยนะเว้ยดึงเนี่ย
เออ
ผมเคยดึงปลายหายไปแล้วนะอย่างเงี้ย
เออค่อยๆสีก็ได้นะทำไมเราไม่ซื้อแบบเออ
มันเป็นคนกรีดยาง ไม่กรีดยาง เราตัดนี้เรียบร้อยคมหายหมด
เออ ก็รับสิคมก็รับเอาไม่
โอ้โหตัดทีก็รับทีตัดทีรับที
เออเฮ้ย
รับยากซะด้วยนะคม
แทงดีกว่าเห็นเมื่อกี้นี้มันแทงเอาดีกว่า เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างไงไม่รู้ว่ะ
มันครึ้มตอนนี้
เออ
อีกไม่นานหรอก อ้าวแทงทีเดียวก็จบแล้วเนี่ย
ใช้มีดมีดมันมีดมันกรีดมาได้ครึ่งหนึ่งได้ไงเมื่อกี้เนี่ย
อันน้อยหนึ่ง
เออเด็ดอ่ะ มันมีข้างในอีกอันหนึ่งอ่ะ
มีอันใหญ่อยู่อะ
มีข้างในแล้วก็มีข้างล่างน่าจะมีอยู่อ่ะ
A few moments later.
โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็แทงหน่อไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นผลงานของเรานะครับผมก็จะมีบางช่วงนะครับที่เราไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่าพื้นที่เราเนี่ยมันเต็มนะผมก็เลยถ่ายให้เห็นเป็นบางช่วงแล้วก็นี่เลยอันนี้ก็เป็นผลงานรวมของเรานะครับวันนี้ ได้หลายอันเลยนะครับหาไม่กี่กอเองนะครับประมาณทั้งหมดเนี่ยประมาณสี่กอนะครับได้ประมาณนี้นะแล้วก็อันนี้ก็ได้แท่งอันยาวยืดมาเลยนะอันโคตรยาวอ่ะอันเนี้ยนะครับ มีคาดว่าน่าจะได้ประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบสามสิบหน่อได้นะครับผมวันนี้ก็ยังไงนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง P Survival ด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางการติดตามเนี่ยเราก็ยังมีช่องทางอื่นอีกมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเอาไว้นะครับผมก็ยังไงนะครับสำหรับวันนี้ขอไว้แต่เพียงนี้นะครับสวัสดีครับ